อะไรนะ
มันไม่ได้ยิน
แต่ตอนจะพูดเขาค่อยถอดแมสไงนี่ยืนโผกันนี่เฉย
มา
เริ่มยังอ่ะ
กดยัง อ่ะโอเค
สวัสดีเคียงผู้ไม่แกต
แขกผู้มีเกียรติ เอ้าไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคนะวันนี้ก็จะมาเหมือนที่บอกนะตอนเช้าก็จัดไปแล้วกับเก๋งผ่อนเท่าไหร่
เก่งผ่อน 2,000 บาท
แล้วตอนเที่ยงก็จัดไปแล้วกับกระบะผ่อน
3,000 บาท
แล้ววันนี้นะครับช่วงเย็นมากับเจรินเจอกับรถ7ที่นั่งผ่อน
7ผ่อน 5,000 บาท
นะครับตลอดทั้งปีนี้เลยนะไม่ว่ารถจะแพงเท่าไหร่หรือราคาเท่าไหร่นะครับปีนี้ทั้งปีเราผ่อนให้ผ่อนเพียง
5,000 บาท
ตามนั้นเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจัดให้นะอ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามานะครับใครสนใจเงื่อนไขนี้กดเลข 5 นะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะพี่ผมบอกเลยนะว่าคุ้มค่ามากนะเอาง่ายๆ
แชร์5กลุ่มหัวใจรัวๆมาค่ะ
Fortuner เนี่ยผ่อนเดือนละ 2-3 หมื่นแต่วันนี้ให้ผ่อนแค่
วันนี้ให้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาท
เท่านั้นนะครับนะถือว่าเงื่อนไขนี้คุ้มค่ามากนะครับคุณลูกค้านะแล้ววันนี้อาจจะเห็นอะไรว่าไง
โอ้ ป๊อป สวัสดี100คนดูค่ะ
สวัสดีนะครับผม
นั่นแหละ คอมเมนต์มาบ้างสิคะ
ครับนึงนะ คอมมาอยู่ของลูกค้าคอมมาอยู่อ่ะมีคนกดเลข5แชร์5กลุ่มมาให้แล้วนะครับเหมือนที่บอกนะวันนี้จัดให้แล้วผมก็จะเอารถที่ถูกที่สุดเป็นรถ7ที่นั่งที่ถูกที่สุดมาโปรโมทก่อนเลยนี่คือ Toyota จำได้ไหม Avanza นะ
อะแวนซ่า
ใช่นะครับเป็นรถที่ถือว่าใช้งานดีมากเลยนะป้ายแดงรู้ไหมว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้
ประมาณ 600,000 บาทครึ่งหนึ่งของป้ายแดงคือ
300,000 กว่าบาท
แต่เราเคยแถมเงินกลับบ้านสูงสุดเท่าไหร่
100,000 บาท
เหลือเท่าไหร่คราวนี้
เฮ้ย
จัดเลย
200,000 กว่าบาท
แค่นั้นเองนะครับ
โอ้ my god
คันนี้คือสุดมากนะแต่ปกติผมจะให้ผ่อน 5,000 ทั้งปีนี้ใช่ไหมแต่คันนี้ผ่อน 5,000 ไปเลยตลอดสัญญา เป็นไงพิเศษไหมนะครับเครดิตดีใช้เงินออกรถแค่
0 บาท
นะครับนะใครชอบคันนี้กดเลข5
แชร์ให้กลุ่มหัวใจรัวๆมาค่ะ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าสุดแล้วนะครับในของผมนะที่ผมว่าถูกสุดแล้วก็น่าเล่นสุดตอนนี้นะเพราะหนึ่งนะครับราคาแค่ 200,000 กว่าบาทแค่นั้นเองและดาวแค่
0 บาท
และผ่อนตลอดสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ
ใช่
4-5 พัน
ใช่
ตลอดสัญญาเลยนะตัวนี้ก็ตัวเปิดไลน์นะครับก็ให้แบบตื่นเต้นกันหน่อยนะ
พี่ป๊อปเรารู้ไหมว่า option ของรถคันนี้ก็หนูคิดว่ามันมีเยอะนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้านหลังก็มีเยอะเพราะมันมีเซ็นเซอร์
อ่ะ อ๋อมีเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหมด้านหน้าเป็นไงบ้างครับเจลินคันนี้
ด้านหน้าไฟตาแบบ multi reflector แล้วก็กระจังหน้าโฉมใหม่ตรงนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ
โอเคนะครับคือสมัยนั้นอ่ะใครมีอเวนซ่าขับก็หรูแล้วนะและเบาะหนังสีดำอย่างสวยด้วยนะครับนะครับ
พี่ป๊อป อันนี้น่ะเป็นขอบ15 ปี
นะอันนี้ก็เป็นยางเป็นล้อขอบ15มานะครับตัวนี้สวยนะอยากให้ดูนิดนึงเนี่ยโฟเดี๋ยวโฟให้ดูข้างในหน่อยมันส่องไปดูเห็นไหมเห็นไหมครับว่าข้างในมันกว้างมากนะครับมันเป็นรถ7ที่นั่งนะครับคุณลูกค้านะ
เดี๋ยว พี่โฟดูยางรถเป็นไหมดูไปหนา
ยังไม่ได้สอนดูนะครับนะอ่ะเราให้500คนแรกเท่านั้นนะครับที่กดเลข5
อ้าว แชร์กลุ่มหัวใจรัวๆเลย
แล้วถ้าสมมุติว่าเราถ้าลูกค้าไม่ได้กดไม่ทันล่ะ
ก็ถือว่าหมดสิทธิ์
นะครับก็ถือว่าอดเลยนะเพราะเงื่อนไขนี้ให้พิเศษมากถูกไหม
ใช่แล้ว
นะครับแล้วเมื่อเช้านะครับใครที่ยังไม่ทันนะ ใครมาตอนบ่ายแล้วยังไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตโคโลราโด นะครับ BT 50ตัวท็อปตัวนี้นะครับนะก็เหมือนที่บอกนะครับวันนี้นะครับกระบะผ่อนเท่าไหร่จำได้ไหม
เฮ้ยกระบะผ่อน 3,000 บาท
ถูกต้องครับกดเลข3
ใช่3กลุ่มหัวใจรัวๆ
อันนี้นะครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโดปี 19 ไมล์หลักหมื่นนะออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 700,000 วันนี้รู้ไหมขายเท่าไหร่
300,000 กว่าบาท
ถูกต้องครับผมขาย 300,000 กว่าบาทรถปีเดียวนะคันนี้คือสวยมากนะคุณลูกค้าใครได้คือคุ้มอ่ะผมบอกเลยนะครับและผ่อนแค่
เฮ้ย ผ่อนแค่ เดี๋ยวผ่อนแค่ 3,000 บาทค่ะ
นั้นนะครับกดเลข3
ใช่3กลุ่มหัวใจรัวๆเลย
เดี๋ยวเรื่องกระบะเดี๋ยวเรากลับมานะครับให้ลูกค้ากดเลข3ไว้ก่อนแล้วกัน
ใช่
นะครับนะเดี๋ยวเราไปดู7ที่นั่งอีกคันหนึ่งก่อนนะครับคันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นรถที่ยอดนิยมเหมือนกันนะเพราะนี่คือ Honda Freed นะครับนะตัวเนี้ยตอนเปิดอ่ะมันจะเลื่อนประตูออกมาได้มันจะสวยมาก
ปิด มันเรียกว่าคัตโนมัติ
จริงไหมเนี่ย
อัตโนมัติ
อ๋ออัดอ๋อโอ้ยแต่เราก็งงอยู่อัตโนมัติแหมนะครับก็เป็นประตูอัตโนมัตินะครับตามที่เจรินบอกนะคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 900,000 วันนี้เราขายครึ่งหนึ่งแค่
400,000 กว่าบาทเท่านั้น
คุ้มมากนะครับเหมือนที่บอกนะป้ายแดงขาย 900,000 เราขายแค่
400,000 กว่าบาทเท่านั้น
เงื่อนไขนี้กดเลข4
แค่4กลุ่มหัวใจรัวๆมาค่ะ
แต่ต้องขอบอกนะครับว่ารถของเราการันตีว่าอะไรครับเจริน
การันตีว่าไม่มีชนหนักจมน้ำยาแมงพลิกคว่ำไฟไหม้กับไหมแน่นอนถ้ามีเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาหรือว่าตรวจพบนั่นเอง
โอ้โหเป็นไงครับดูแลทุกอย่างให้เลยนะแล้วเหมือนที่บอกนะครับรถคันนี้ป้ายแดงนะดาวเกือบ 200,000 ยังผ่อนเป็นหมื่นแต่กับเราอ่ะ
เราดาว0 บาท
และปีนี้ทั้งปีผ่อนแค่
ผ่อนเพียงแค่ถ้าเป็น7ที่นั่งผ่อน 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทเท่านั้นนะ
ใช่
และหลังจากนั้นงวดไม่ถึงหมื่นด้วยนะคุณลูกค้าใครชอบคันนี้ให้กดเลข4
แชร์สิกลุ่มหัวใจรัวๆ
อย่าลืมนะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้นะ inbox เข้ามาเลยนะครับตัวนี้นะให้อีก40วินาทีสุดท้ายนะครับนะคันนี้สวยนะครับบอกถือว่าสวยมากนะแล้วเหลือคันสุดท้ายในบริษัทเราด้วยนะครับนะ อ่ะคันต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ CRV กันต่อดีกว่านะคันนี้ผ่านแล้วนะครับให้ดูเลย คันนี้พรุ่งนี้น่าจะ พร้อมส่งนะครับแล้วก็รอคิวเทรลเลอร์ส่ง
เฮ้ย พี่ป๊อปอันนี้ ขายพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ขายแล้วทีมงานเราขายด้วยสุดยอดปะ
เอ้ย
เรามีเสื้อใหม่เสื้ออะไร
ทับทีม
เป็นไงครับผมนะเขามาเป็นทีมนะใช่ไหม
ใช
ก็จะมี่เสื้ออย่างนี้นะครับวันไหนบ้างนะจันทร์อังคาร
ใช่ยกเว้นตากล้อง
นะครับอ้าวโถแหกเลยนะคันนี้นะครับนะออกใหม่ป้ายแดงเจรินรู้ไหมประมาณเท่าไหร่ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านอ่ะ รู้ไหมเราขายเท่าไหร่ ให้ถ่าย
ไม่รู้อะ
600,000 กว่าบาทครับเป็นไง
เฮ้ย
ประหยัดไปเป็นล้านนะคือคุ้มค่ามากนะครับต้องขอบคุณลูกค้านะลูกค้าโอนจองมาแบบยังไม่เห็นรถเลยนะบางคนจะบอกเฮ้ยใครจะกล้าจองยังไม่เห็นรถยังไม่เห็นอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมี
มีคนได้10,000เฮ้ย 100,000
ผ่านมาอีกแล้วมีผ่านมาอีกแล้วนายทำลงนะครับก็ผ่านมาอีกคันแล้วนะ
มีคนเคยได้เงิน110,000 บาทแล้ว
ใช่สูงสุดไงที่เราเคยทำนี่นะครับลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะครับ
ขอดูหน่อย
นี่ไงคนนี้เนี่ยเห็นไหมรถพร้อมหรือยังเนี่ย นี่ครับโอนก็คือโอนมาเรียบร้อยนะครับ 16,000 นะ
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
แต่วันนี้ใครสนใจรถเราให้จองเท่าไหร่
เราให้จองเพียงแค่ 1,000 บาท
นะครับแล้วมีบางคนถามด้วยว่าแนะนำมาถ้าแนะนำคนมาซื้อเนี่ยได้เท่าไหร่
ได้ 10,000 บาทค่ะ
นะครับนะตามนั้นนะครับผมนะ
ต่อ1 คันนะ
เป็นไงล่ะครับอ่ะเรามาดูสุดพรีเมียมกันหน่อย2คันเดี๋ยว2คันนี้นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะแต่ลูกค้ายังลังเลอยู่ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้าพิจารณาอยู่ว่ายังไงนะครับแต่ใครจองซ้อนได้เดี๋ยวจองซ้อนได้เลยนะครับโอนจองแค่
1,000 บาท
รถคันนี้เป็นปี 14-15 แท้แล้วอยากให้ดูที่ภาษีหน่อยเดี๋ยวให้ดูที่ภาษีหน่อยครับ
2,506
ปีนี้เลยเอ้ยไม่ยังด้วยปีหน้าด้วยเป็นไงนะครับผมบอกเลยเอ้ยทำไมมัน ไม่กระดิกเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นมันค้างมาตั้งนี้ตั้งนานแล้วเหรอ
ไม่กระดิกคืออะไร ไม่กระดิกคืออะไร
นะ
ไม่กระดิกคืออะไรอะ
ไม่กระดิกคือ มัน stop ไว้อะ
พี่ป๊อป
ครับ
มีคนกดเลข4กับเลข3มาแล้ว
อ๋อโอเคนะครับอ่ะคันนี้ก็เป็นตัวโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับนะป้ายแดงคันนี้ขายเกือบ 800,000 นะครึ่งหนึ่งของ 800,000 คือ
400,000 กว่าบาท
ถูกต้องครับแต่วันนี้เหมือนที่บอกนะคันนี้กระหน่ำให้สุดๆเราให้ส่วนลดสูงสุดเท่าไหร่
100,000 บาทลดเหลือ
เหลือเพียง
300,000 กว่าบาทเท่านั้น
ถูกต้องนะครับชอบคันนี้นะกระบะเหมือนที่บอกนะครับกดเลข3
ว้าว แค่3กลุ่มหัวใจรัวๆ
เอาไปนะพี่ผ่อน
เว้ย
3,000 เป็นไงดาว3 บาทผ่อน 3,000 คันนี้นะครับกดเลข 3 นี่คือว่า
แค่3กลุ่มหัวใจรัวๆพี่ป๊อป รีบๆคันนี้เถอะ
ใช่ไหม
สงสารตากล้อง
อ๋อนะแต่กล้องยืนยากนะครับนะคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยมากนะครับเป็นตัวยกสูงนะป้ายแดงก็เกือบ 7-8 แสนเลยก็ได้แต่วันนี้ผมมาหั่นราคาให้เหลือแค่ 300,000 กว่าบาทนะให้เลือกช้อยใดช้อยหนึ่งนะครับไม่หนึ่งก็คือ
อุ้ย หนึ่งก็คือ ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้อันนี้ก็คือรถทุกคันนะคะ2ก็คือช่วยดาว 10% นะคะอันนี้ก็ได้ทุกคันเหมือนกัน3คือ iPhone 12 Pro Max นะคะ iPhone 12 Pro Max จะต้องเครดิตดีเท่านั้นนะคะ
โอเคนะครับแล้วราคาเกิน 50,000 บาทขึ้นไปเนาะ
ใช่
โอเคนะครับหรือจะเอาโปรช่วยผ่อนตลอดทั้งปีนี้ก็ได้ก็คือผ่อน 3,000 บาทก็ได้นะครับนะแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะครับ
เยี่ยม
อ่ะโอเคนะครับคันนี้ก็สวยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูอีกคันนึงโอ้ลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้ คันนี้เชฟใช่ไหมครับคันนี้คือเชฟปี
เชฟโรเลต
2019นะ ใช่เชฟโรเลตอะไรเอ่ย
โคโลราโด
นะครับป้ายแดงออกใหม่เกือบ 700,000 วันนี้เราขายแค่
300,000 กว่าบาทเท่านั้น
ถูกต้องครับผมนะและผ่อนแค่
ผ่อน
กระบะ
แค่ 3,000 บาทค่ะ
ถูกต้องนะครับกระบะคันนี้คือคุ้มมากนะครับหรือเลือกขับออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
ก็ได้นะครับให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับใครชอบกดเลข3
แค่3กลุ่มหัวใจรัวๆค่ะ
คันนี้คุ้มมากนะพี่เป็นรถปีใหม่ปี19นะครับแล้วเป็นรถเชฟกระบะเตี้ยนะถือว่าหายากนะครับสำหรับกระบะคันนี้นะใช่ไหม
สนใจ ใครสนใจติดต่อ 0979393944 หรือ add ไลน์มาที่ @popkk ค่ะ
ตัวนี้คุ้มนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะครับว่าไง
นั่นแหละ เฮ้ยพี่บ๊อบ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วย
ใช่ ไปดูที่สายบรรทุกนะครับช่าง เพาลอยฮะ
เราขายมอเตอร์ไซค์ด้วยจิ
อ๋อเพาลอยกระทะผ่านะครับเสริมแหนบมาไหมครับพี่คันนี้
เฮ้ยพี่ป๊อป เราขายมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
มอไซค์เราไม่ได้ขายนะอ่ะสายบรรทุกนะครับใครชอบอันนี้ซื้อเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ตากล้องไม่รอเลย
พรุ่งนี้จะมาประเมินเอาเตรียมไว้ประเมิน
ตากล้องแหมไม่รอเลย
รถใคร
อ่ำ
โอ้โหแล้วจะรู้
ก็พรุ่งนี้เขาจะประเมิน
นะครับอันนี้ให้ดูไว้ก่อนนะเป็นไงนี่ครับสภาพซื้อเข้าแบบเดิมๆใช่ไหมอันนี้ราคายังไม่ได้ขายด้วยแต่จะมาขายพรุ่งนี้นะครับใครสนใจนะไว้ก่อนได้เหมือนที่บอกกระบะผ่อนเท่าไหร่
ฮะ
กระบะผ่อนเท่าไหร่
กระบะผ่อน 3,000 บาท
กระบะผ่อน 3,000 บาทนะครับเหมือนที่บอกนะป้ายแดงคันนี้ราคาประมาณ 600,000 นะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะแล้วก็ดาวเป็นแสนเราดาวเท่าไหร่
ดาว 0 บาท
นะครับแล้วป้ายแดงนะคันนี้ต้องขอบอกผ่อนเป็นหมื่นนะแต่เราก็ผ่อนแค่
เราก็ผ่อนแค่ 3,000 บาทค่ะ เพราะว่าเป็น
รู้แล้วเพลาลอยอยู่นั่นแหละ <laughs> นะครับ
หลายหมื่นบาท
โอ้เพลาลอยนะนี่ข้อเพลาลอยคือตัวนี้ไง
อะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพลาลอยคืออะไร
เผาลอยคืออะไร
นะครับ ฮะ
พี่ตั๊ก
<laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะอันนี้ก็เป็นรถ4ประตูตัวนี้เป็นคันแรกนะครับที่ติดจองแล้วและไม่รู้ว่าหลุดจองหรือยังแต่ผมอยากแนะนำมากนะบอกเลยนะว่า4ประตูยกสูงอย่างนี้มีกล้องมองหลังอย่างนี้แล้วตัวนี้เป็น DDI Z ด้วยนะครับป้ายแดงอาจจะ 8-9 แสนเลยแต่วันนี้ครึ่งหนึ่งก็คือเอาง่ายเกือบล้านอ่ะครึ่งหนึ่งของล้านคือ
500,000 กว่าบาทเท่านั้น
ถูกต้องครับวันนี้เราขาย 500,000 กว่าบาทเองเป็นไงจากราคา 8-9 แสนเหลือเพียง
500,000 กว่าบาทเท่านั้น
นะครับและออกรถวันนี้เหมือนที่บอกนะรถเกิน 500,000 ผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทค่ะ
กดเลข5
ใช่ค่ะกลุ่มหัวใจรัวๆเลย
นะครับบางคนอ่ะโอ้โห4ประตูยกสูงตัวใหม่ขนาดนี้มีกล้องมองหลังขนาดนี้มาขาย 500,000 กว่าบาทได้ไงรถโดนมาหรือเปล่าว่าไง
เรารับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้ำแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้นั่นถ้ามีเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาและที่สำคัญนะพี่ป๊อปมีบริการหลังการขายด้วย
อ๋อใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือว่าคุ้มค่านะพี่นะและหลังจากนั้นนะครับผ่อนงวดก็ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากใช่ป้ายแดงเราเป็นแสนแล้วเราอ่ะ
เฮ้ย เราดาว0 บาทพี่ป๊อปถ้าสมมติว่ามีคนซื้อรถไปอะ แล้วน้ำมันหมดอะ
เราไปบริการหนึ่งที่
จริงเหรอ
จริงทั่วประเทศนะครับนะตรงนี้เลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถข้างหน้ากันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีคันไหนบ้างนะ
โอ้ คือต้องเดินไปอีก
ใช่อ้าวจะไปยังไงอ่ะ
ขับรถ
หรือนี่ก็ได้นะครับนี่คือมิตซูไททันนะตัวนี้4ประตูออกใหม่ก็ 8-9 แสนเหมือนกันนะคันนี้ผมให้ 600,000 กว่าบาทนะครับปีใหม่ๆจะจ่ายเลยนะหน้าเหมือนล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะก็ถือว่าสวยเนาะโอเคว่าไงมีใครคอมเมนต์อะไรบ้างไหม
คือบออ่านคอมเมนต์เลยเนี่ยตากล้อง
4 ประตูผ่อน 3,000 นะครับมีนะ แต่ไม่ใช่ตลอดสัญญานะครับแค่ปีนี้เท่านั้นนะครับนะเงื่อนไขตัวนี้นะ
พี่ป๊อป
จ๋า ว่า
พี่ป๊อป พี่ป๊อป
เอานะครับอันนี้ก็มีนะครับ Rocco นะครับ Rocco ด้วยตัวใหม่เข้ามาหลายคันมากเลยนะส่วนแคมนี้ก็คันนี้น่าจะขายไปแล้วตัวนี้ รู้ไหมออกใหม่1.6 ล้านนะ คันนี้เราขาย 300,000 กว่าบาทเอง
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
ว่าไง
สนใจ
คันไหน
มินิคูเปอร์
ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูมินิคูเปอร์ของเจลินนะครับนะ
เย้
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์นะครับอ่ะ MG3 หน่อยเจลินตัวนี้เจลินเคยไลฟ์สดมาจำได้แน่นอน
แต่ว่าไม่ใช่คันนี้เพราะว่าคันที่หนูรีวิวปล่อยไปแล้วนะ
ป้ายแดง ว่า ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงก็จะประมาณ
600,000 กว่า
วันนี้เราขายแค่
300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โหป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนยัง 7-8 พันแล้วเราอ่ะ
เราดาว0 บาทและอันนี้ก็คือรถเก๋งด้วยแล้วก็ ลดลงไปเพียงแค่300,000ก็
ผ่อน
ผ่อนเพียงแค่ 2,000 บาท
โอ้โหผ่อน 2,000 MG นะครับผ่อน 2,000 บาทนะครับชอบคันนี้กดเลข3
แค่3กลุ่มหัวใจเลย
กระจังหน้าเป็นไงบ้างครับเจลิน
กระจังหน้าโฉมใหม่แล้วก็ไฟตาโปรเจคเตอร์ค่ะ ล้
นะครับตัวนี้
อปี 2018 ขอบ 16 ค่ะ
โอเคนะครับ
เราไปดูด้านหลังกัน
เดี๋ยวดูรีโวได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะรีโวแบบ Rocco หรือธรรมดาครับแล้วกระจกมาพร้อมไงครับเจลิน
กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตรงนี้เลยพี่ป๊อป พี่ป๊อป
คันไหนครับ
ด้านหลังเขามี เซ็นเซอร์ด้วยนะ3 จุดเนี่ย
อ๋อตัวนี้นะครับก็เพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ G
ไฟท้าย LED ด้วย
โอ้โหถ้าดาวแสนถ้าตลอดสัญญานะครับดาวแสนหนึ่งก็จะผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคันนี้ประมาณนั้นครับก็ถือว่า
โอเค
แต่ป้ายแดงพี่ดาวแสนหนึ่งอะผ่อน 7,000 แต่ผมอะ 4,000 กว่าบาทนะก็ถือว่าเห็นความคุ้มค่ากันเลยนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถข้างหน้าหน่อยวันนี้เราเดินข้างหลังทั้งวันละ โอเคนะครับ
เดินข้างหลังทั้งวันคืออะไร
ก็หมายถึงวันนี้ โอเคนะครับมุยตื่นเบิร์ด
ไอ้ป๊อกกี้
โอเคนะครับเหมือนที่บอกโปรวันนี้ของเราเก๋งผ่อนกี่พัน
เก่งผ่อน 2,000 กระบะผ่อน 3,000 7ที่นั่งผ่อน 5,000
โอเค อ่ะนะครับ
เจ้าของ
รถข้างหน้าวันนี้ฟอร์ดอ่ะที่เรารีวิวอ่ะติดจองเรียบร้อยนะครับเจลิน
พี่ป๊อป
ฟอร์ดที่เรารีวิวติดจองเรียบร้อยแล้วนะ
หยุด
มีราคาหลักหมื่นเลยครับถ้าสนใจก็ add ไลน์มาที่แอด
แอดพี่โอพีเคพี่ป๊อปพี่ป๊อปเมื่อกี้พี่ป๊อปไปจับหัวมันใช่ไหม
ว่า
ตีหัวมันอะ
ทำไม
ตีตัวที่เห่าเมื่อกี้ดีโดนแน่เพราะเจ้าของอยู่ข้างๆพี่ป๊อปอะ
เอา เหรอนะครับตัวนี้ก็เป็น City แล้วก็ BM นะครับตัวนี้ก็
อันนี้คันนี้
รู้หรือเปล่าว่า2คันนี้
ถือว่า
ผ่อน 5,000
พี่ป๊อปรู้ไหมคันนี้ สบายเพราะว่าหนูพี่ป๊อปเพิ่งขับไปรับหนูเอง
ใช่นะครับตัวนี้ก็เพิ่งใช้เองนะก็เป็นตัว 1.0 Turbo RS ตัวท็อปสุดป้ายแดงเกือบ 800,000 นะวันนี้เราขายแค่ 500,000 กว่าบาทเอง คุ้มมาก
โอ้ my god
แล้วป้ายแดงนะครับต้องดาวไปแสนแล้วเราอ่ะ
เราดาว0 บาท
นะครับแถมงวดไม่ถึงหมื่นนะครับแล้วปีนี้ยังปีผ่อนแค่
ฮะปีนี้ทั้งปีผ่อนแค่ 5,000
ลดเกิน 500,000ถูกต้องครับและตัวที่โปรโมชั่นคุ้มค่าของผมที่บอกนะก็คือแม้กระทั่ง BM คันนี้ก็ผ่อนแค่
เฮ้ย
จัดเลย
5,000 บาท
ใช่ครับผม BM ผ่อน 5,000 กว่านะ
แล้วก็ดาว 0 บาทค่ะ
ป้ายแดงนะครับดาวประมาณ400,000 กว่าผ่อนประมาณ 40,000 นะคันนี้แต่วันนี้เราผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาท
ใช่ครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 บาทถ้วนเลยนะครับเมื่อขายนี้คือให้พิเศษเลยนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับใครอยากจองนะครับโอนจองที่
โอนจอง 1,000 บาทเฮ้ยพี่ป๊อป
ว่า
สวยจังเลย
นะครับป้ายเจรินไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ฮะ
กระบะโตต้าผมมีราคา120,000ครับเดี๋ยวลูกค้าสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้ขายสดเท่านั้นนะอ่ะนี่คือ BT 50 Pro ตัวท็อปสุดขับ เกียร์ออโต้นะครับนะป้ายแดงเกือบ 900,000 นะครับคันนี้ป้ายแดงเกือบ 900,000 นะเราขายครึ่งหนึ่งคือ
อันนี้ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น
แต่วันนี้เราจะแจกเงินสูงสุดเท่าไหร่
100,000 บาทลดเหลือ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ครับนี่คือกระบะ4ประตูออโต้จาก 900,000 เหลือเพียง
เหลือเพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้น
กดเลข 3 และกระบะผ่อนเท่าไหร่นะ
แค่3กลุ่มหัวใจรัวๆมาค่ะ กระบะ ผ่อน 3,000 บาท
ถูกต้องนะครับราคา 300,000 กว่าบาทแถมผ่อน
3,000 บาท
คุ้มมากนะครับกดเลข3
แค่3กลุ่มหัวใจรัวๆ
โอเคนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับคุณลูกค้าก็คือรถอะสวยมากนะครับใครสนใจนี้คือขอด่วนนะครับพี่ราคานี้ให้เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นเนาะนะครับ30 วินาทีนะครับใครจะโอนจองโอนจองที่
โอนจอง 1,000 บาทค่ะ
นะครับแนะนำคนมาซื้อได้เท่าไหร่เจริน
10,000 บาทต่อ1คัน
นะครับต่อ1คันนะคือคนนึงจะแนะนำมากี่คนก็ได้นะครับนะคันนี้คือสวยมากนะครับคุณลูกค้า BT 50ว่าไง
พี่ป๊อปแล้วถ้าเขาแนะนำมาคนนึงแต่ซื้อหลายคันเหรอ
ก็ได้ต่อคันไง10,000 10,000 10,000 10,000 ต่อคันซื้อมา5 คันก็ 50,000 เลยนะครับตัวนี้คือสวยมากนะแล้วเป็น4ประตูเบาะหนังสีดำด้วยนะครับคุณลูกค้านี่ไงข้างหลังก็กำลังขนเบาะนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่เราซื้อเข้ามาแล้วต้องเอาเบาะไปทำความสะอาดนะครับผมสวยๆเลย
โอ้ my god
แล้ววันนี้นะครับต้องขอบอกนะครับทำเรื่องไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผ่านนะครับ
โห
กับรถคันนี้ครับ Mazda 2 ของเราตัวนี้เป็นตัว
คันไหนคะ เฮ้ย
High Connect ด้วยนะครับออกใหม่ป้ายแดงก็เกือบ 700,000 นะตัวนี้ 600,000 กว่าเกือบ 700,000 นะรู้ไหมเราขายไปเท่าไหร่
300,000 กว่าบาท
ถูกต้องครับขายไป 300,000 กว่าบาทรถปี 18 นะป้ายแดงนะดาว 90,000 ผ่อน 9,000 เราดาวเท่าไหร่รู้ไหม
เราดาว0 บาทนะคะแล้วก็ผ่อน
แล้วผ่อน
แป๊บนึงพี่ป๊อปคันนี้ 600,000 แล้วก็ ลดเหลือ 300,000 กว่าบาทนะคะก็ถ้าผ่อนก็ มันลดไปแค่ 300,000 กว่าบาทก็ผ่อน 2,000 บาทค่ะ
ถูกต้องครับนะแต่ถ้าตลอดสัญญาก็อยู่ที่ 6,000 กว่าแค่นั้นเองแล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่
แต่ว่าก็ถือว่าถูกนะพี่ป๊อป
ฮะ
ฮะก็ถือว่าถูก
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คันนี้
ใช้เงินออกรถ0 บาท
ตามนั้นนะครับนะอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือผมให้ลูกค้าแบบพิเศษสุดเลยนะแต่ลูกค้า72งวดรู้ไหมงวดเท่าไหร่ 7,300 ถูกมากจริงๆใช่เพราะปกติ84ยัง
เฮ้ย เอาจริง
7,000 กว่านะป้ายแดงนะครับป่ะ
สักพักเปลี่ยนทรงแล้ว
วันนี้ก็มีสวยหลายคันนะครับผม
พี่ป๊อป
ว่าไง
ดูดิ
เอาเปียหลุดซะแล้วบ้าเดี๋ยวเราไปดูที่มินิคูเปอร์เจลินกันดีกว่ามานะครับไปไหนมินิคูเปอร์อยู่ไหน
ไหนอะ มินิคูเปอร์ ป้ายนู้นก็มี
เอาอันนี้แหละนี่เอาคันจริงไปเลยให้เขาเห็นคันจริงไปเลยมา นี่คือมินิคูเปอร์นะครับป้ายแดงกี่บาทนะเจลิน
ป้ายแดง 2,460,000 บาทแต่ถ้ามาซื้อรถกับทีมงานป๊อปอายลดเหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทค่ะ
โอ้โหเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ 1,190,000 บาทถ้ามาซื้อกับทีมป๊อปอาย
นะครับนะแล้วป้ายแดงดาวเท่าไหร่
ป้ายแดงนะคะดาว 500,000 ผ่อน 40,000 แต่ว่า
ช่วยบอกด้วยคันไหนผ่อนตลอดสัญญาครับคันไหนผ่อนปีเดียว
เดี๋ยว
อ๋อ
โปรโมชั่น
งง
อ่ะเอางี้ เอาตัดผ่อนปีเดียวออกไปเลยเป็นขับฟรีอะไรดี
ขับฟรีถึงปีหน้า
ขับฟรีไปเลยดีกว่า
เฮ้ยพี่ป๊อป
มันจะได้ไม่งงแล้วบอกงวดปกติไปเลยดีกว่า
แล้วอย่างคันนี้ต้องผ่อน 2,000 หรือเปล่าเอ้ยต้องผ่อน 5,000 หรือเปล่า
ไม่ต้องเราเอาเป็นแบบไหนดี ออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
เอาโปรนี้ดีกว่าเรากลับมาใช้โปรเดิมเราดีกว่าไหมมันจะได้ไม่ต้องงงเคไหม
ไฟหน้าเป็นแบบ มัลติด้วยนะ
ใช่ครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับมัลติ
พี่ป๊อปแต่ไอรถคันนี้ เฮ้ย
มันล็อก
มันล็อกอะไรตอนนี้ รถคันนี้มันมีแบบข้อพิเศษคือประตูด้านมันจะไม่มีกั้นเหมือนอันอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ป๊อป
เพราะว่าอะไร
ผู้ชายบางคนก็อยากซื้อมินิแต่กลัวเหมือนผู้หญิงไงเขาก็ดัดแปลงมาให้ smart กว่านี้ค่ะ
อ๋อมันจะดูสปอร์ตใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันต่อเลย
โอ้ my god
เอางี้ดีกว่านะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวจัดโปรตัวนี้ให้เฉพาะในไลน์นี้นะครับเหมือนเดิมมาด้า3นะครับเห็นคนโอนจองมาแล้วนะแต่ยังติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับตัวนี้เราก็ให้พิเศษเหมือนเดิมป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านครึ่งหนึ่งคือ
ครึ่ง หนึ่งคือ 600,000 บาท
ถูกต้องครับผมแต่วันนี้เราจะแถมเงินกลับบ้านสูงสุด
100,000 บาทก็เหลือเพียง 500,000 กว่าบาท
ใช่ครับมาด้า3นะพี่นะตัวท็อปนะนี่คือตัวท็อปนะครับเห็นลูกค้าว่าจะมาอยู่นะมีรถมาตีแรกด้วย
เป็นอะไร
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใครทอดอะไรเนี่ย
เป็นอะไรไหม
ไอ้เขาทอดอะไรแล้วมัน
น้ำมันมะกอก เป็นอะไรอ่ะ มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนี่
เหรอได้กินไหม
กระบะค่ะ
ได้กลิ่นไหม
พี่ใส่แมสจ้ะ
กลิ่นอะไรอ่ะ
เหมือนเขาทอดอะไรแล้วมัน ทำให้จามแหม
หิวเลย
ไม่หิวอ่ะคันคอ อ่ะ
หน่อยนะคะ
ได้เดี๋ยวเราไปโซนกระบะกันครับป่ะเดี๋ยวเราไปเลย
ไปกันเลย
เป็นไงเสียงโทรศัพท์อินเทนไหม
ยินเทนตรงไหนเพลงตั้งแต่ปีไหนแล้ว
เอาเพียงปลุกใจไง
มันต้องเพลงพี่ไม่มีลุยวิตตอง
อ๋อคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวรอผลก่อนนะว่าจะเป็นยังไงครับ ส่วน MG ตัวนี้ ตัวนี้หลุดจองนะครับคุณลูกค้าก็ความคุ้มค่าก็มาเต็มนะ
มีสปอยเลอร์ไม่มีซันรูฟไหม
มีคันนี้มีซันรูฟ
ขึ้นไปหน่อยสิ
ขึ้นไปไม่ได้รถมันล็อกนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปเอากุญแจให้
โอ้โหลงทุนจังเลยนะป้ายแดงเกือบ800,000แล้วขายเท่าไหร่ครับเจริน
เราขายแค่400,000 กว่าบาท
นะครับแล้วออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
นะครับตัวนี้ดาวเป็นแสนยังผ่อนเป็นหมื่นแต่กับเราอ่ะ
เราดาว0 บาทไง
แถมงวดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะอันนี้แบบตลอดสัญญาเลยนะพี่คือคุ้มมากนะหรือถ้าพี่จะโปรช่วยผ่อนก็ได้ปีนี้ก็จะผ่อนอยู่แค่
จริง
5,000 บาทแค่นั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับผม
เฮ้ยพี่ป๊อปทำไมป้ายมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ป้ายมันล้มไงลมมันพัดใช่เมื่อกี้ลมมันแรงส่วนตัวนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับอีก2วันลูกค้าจะเข้ามาซื้อนะครับนะก็ลูกค้าไปดูป้ายแดงมาดาวประมาณ 200,000 กับ 300,000 เนี่ยยังผ่อนหมื่นกว่าแต่รู้ไหมดาวกับเราอะลูกค้าบอกว่าจะดาว 200,000 งวดก็ไม่ถึงหมื่น
เราดาว0 บาท
ใช่นะครับแต่
จะดาว 50,000 โตโยต้าค่ะ
ดาว 50,000 โตโยต้า
ดาว 50,000เราไม่มีเรามีแต่ดาว0 บาท งอ
บ้าเรามาดูคันนี้กันครับนี่คือรีโว อันนี้ตัวหน้าใหม่เลยนะ เนี่ยตัวหน้าใหม่นะครับตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับผม ป้ายแดงก็ประมาณ 7-8 แสนอะแต่วันนี้ผมขายแค่ 600,000 กว่าบาทนะนี่คือปี
เฮ้ย
21 ไม่หลักพัน
เฮ้ย
ใช่คุ้มมากนะครับแล้วออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยดาวเป็นแสนกับเราอะ
เราดาว0 บาทแน่นอน
นะครับรถนี่ไร้ตำหนินะพี่เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำยาแมวปีความไฟไหม้ตัดหมอกเพราะว่าไม่ใช่สิเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ป๊อป
บอกว่า
ถ้ามีเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาและที่สำคัญนะเราพูดอย่างนี้เพราะว่าเรา รับประกันเลยว่าไม่มีแน่นอน
อ๋อถ้ามีคือยินดีซื้อคืนเลย
ใช
นะค่รับแล้วคันนี้เหมือนยังไม่แน่ใจว่าจะหลุดจองหรือไงนะครับลูกค้าทำเลื่อนอยู่รอผลนะครับแต่ตัวนี้ผมเอ้ยเปิดได้เว้ย
เฮ้ยขึ้นไปดิ
อ่ะขึ้นไปทำไม
ขึ้นไป
ขึ้นไปดูมา
สปอยเลอร์
ไม่มีตัวนี้ไม่มีสปอยเลอร์ตัวนี้เป็นรถเกียร์ออโต้เดี๋ยวให้ดูนะ
ซันรูฟ
ตัวนี้ราคาคุ้มค่าที่สุดละนี่คือ4ประตูออโต้นะครับป้ายแดงนะปี 20นะตัวนี้ไม่หลักหมื่นเองและราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าบาท ประหยัดเกือบครึ่งอะ
พี่ป๊อปไปด้านหลังสิดูทีว่า headroom มันเหลือเยอะไหม
ไปดิปะ ไหนลองไปเปิดขึ้นเลย
หนูขึ้นไปก่อน
มา
กระบะผ่อน 7,000 ตลอดปีตลอดสัญญามีไหมคะ
ผ่อน 7,000 กว่าบาทเราสัญญาใช่ไหมขอเพิ่ม 8,000 ได้ไหมถ้า 8,000 พี่จะได้พวกนาวาร่า
พี่ป๊อป พี่ป๊อป
7,000 กว่าบาทก็มีก็จะเป็นตัวโฉมกลางๆหน่อยไม่ได้โฉมใหม่ล่าสุดแต่ไอ้พวกนาวาร่าเนี่ยมันก็จะเป็นปี
พี่ป๊อป พี่ป๊อป
20 นะครับไม่
พี่ป๊อป
2,000 โล
ขึ้นมาตรงนี้
มาไหนลองขึ้นนะครับ
พี่ป๊อปสูง175นะคะ
อันนี้มันทำให้มีช่องลมเนาะเลยเย็นเลยตัวนี้ก็ถือว่าเหลือเยอะนะ4ประตูแล้วข้อดีของเนี่ยมีแอร์หลังให้ด้วยดูดิ
เยอะ มันก็มีทุกคัน
ไม่มีถ้าปกติรถ4ประตูจะไม่มี
เฮ้ย
ใช่แต่กระบะทุกนี้เริ่มผลิตออกมาละนะครับแล้วออปชั่นของ MG ให้เยอะมากลูกค้าหลายคนเลยชอบนะคนที่จองไว้ อย่าปล่อยให้หลุดจองครับงั้นเสียดายแย่เลยนะอ่ะ
โอกาสดีๆมีแค่ทีมป๊อปอายเท่านั้นว้า
ใช่ครับผมลูกค้าก็เหลือแค่ติดต่อที่ทำงานได้ก็ผ่านละนะครับสำหรับคันนี้นะแต่ใครอยากจองช้อนโอนจองที่
1,000 บาท
คุ้มนะครับพี่วันนี้จัดให้นะป้ายแดง 900,000 นะคันนี้นะแต่วันนี้เราขายแค่
500,000 กว่าบาทเท่านั้น
กดเลข5
แชร์5กลุ่มหัวใจรัวรัว
นะครับยังไม่พอนะออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
รัวรัว ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้มีคอมเมนต์ไหมคะ
นะครับผมนะมีไหม
ไม่มี
อ้าวเหรอโอเคนะครับ
เอ้า ปกติลูกค้าเขาพิมพ์มานะ
ใช่
ขอดู7ที่นั่ง4ประตูผ่อน7-8,000หน่อยครับ
เฮ้ย
ถ้านี่ครับพวกนี้4ประตู7ประมาณ 8,000 กว่าบาทตัวนั้น
แน่นี่
8,000 กว่าบาทตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเนี้ย
ฮะ
9,000 กว่าบาทใช่
9,000 กว่าบาทคือผ่อนเนาะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว D-Max หน้าใหม่สุดไง นะครับผม วันนี้อาจจะไลฟ์ถี่ไปนะครับเราก็ไลฟ์กัน3เวลาแล้วใช่ไหมน่าจะถี่เกินนะครับผม
ตากล้องบอกผมไม่เกี่ยว
<laughs> อ่ะมาอีกคันนึงระวังนะ เซอร์ไพรส์เลยนะ คันนี้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่พรีเมียมเหมือนกันนะป้ายแดงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่เลยนะป้ายแดงเกือบ600,000เราขายเท่าไหร่
ฮะราคา300,000 กว่าบาท
ถูกต้องครับเราขาย300,000 กว่าบาทเนี่ยคือรถมือสองมันคุ้มมากนะครับพี่เมื่อพี่ไปซื้อป้ายแดงเนี่ยมันต้องใช้เงินเกือบ600,000แต่พี่ซื้อผมอ่ะพี่กำเงิน300,000 กว่าบาทมาก็เป็นเจ้าของสวิตตัวใหม่ได้นะครับ <laughs> เจ้าหาวด้วย ถือว่าคุ้มนะ
เก๋งผ่อน 5,000 ตลอดสัญญามีไหมครับ
ตัวผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับมี นี่ใช่หมดเลยพวกนี้ครับผ่อน 5,000 กว่าหมดเดี๋ยวพี่ add ไลน์มาที่แอด
POPKK ติดต่อที่เบอร์ 097939394 add ไลน์มาที่แอด POV แต่ ปักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะ
นะครับวันนี้ก็อาจจะอื่นๆกันหน่อยนะครับหรือไม่ก็คลิกลิงก์ได้เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูป้ายเจลินกันดีกว่ามานะครับผมนี่เราวันนี้ก็ทำป้ายเสร็จนะครับ
อะไร เมื่อ
ตัวนี้ผมให้เฉพาะวันนี้นะวันสุดท้ายนะครับปี 2017-18 เลยนะ
น่า
หน้าใหม่ป้ายแดง 600,000 เราขาย
300,000 กว่าบาทเท่านั้น
ตัวนี้คุ้มนะครับ ตัวนี้คุ้มมากพี่
ไม่เอาหนูเอาคันนี้แหละหนูโตขึ้น
ใช่ไหมมันสวยเนาะ ครับมันสวยมากเลย
ไปดูป้ายกันเถอะ
แต่อันนี้น่าจะผ่านเมื่อกี้มั้งเนี่ยนะครับ
พี่ป๊อปไปดูป้ายกันเถอะ
ไปดูป้ายกันมา
พี่ป๊อป
ว่าไง
แล้วอย่างนี้วันเสาร์เราจะได้ไลฟ์ตอนเย็นไหมเนี่ย
ได้หลายเราได้ไลฟ์ตอนดึกทุกวันนั่นแหละไม่ต้องห่วงเลย
แต่ว่าตอนนั้นหนูมาแล้วพี่ป๊อปไม่อยู่ไม่มีใครให้หนูไลฟ์เลย
ใช่ไหมก็เดี๋ยวบ๊อบอยู่ทุกวันต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงโอเคไหม
โอเค
อ่ะโอเคนะครับ
เยี่ยม
นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ป้ายเจลินนะครับเป็นไงสวยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาหน้าซุ้มตรงนี้เลย
วันนี้ไอ้ วันนี้โฟนก็โทรหาหลายเจ้าไม่ใช่เหรอ นะครับใครที่สนใจรถนะครับพิมพ์คำว่าเจลินจัดให้นะครับตามด้วยชื่อเล่นและเบอร์โทรมานะครับพิมพ์คำว่าเจลินจัดให้ตามด้วยเบอร์โทรและชื่อเล่นลูกค้านะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานโทรหาคุณลูกค้าแล้วให้โปรโมชั่นเราให้กี่สิทธิ์ดี
10 ไปเล
นะครับพิมพ์คำว่า
เจรินจัดให้
ตามด้วยเบอร์โทร
เบอร์โทร
และชื่อเล่นของคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมีเที่ยวที่โทรหาเนาะได้โปรโมชั่นอะไรบ้างบอกไปเลย
โปรโมชั่น มันจะมี3อย่าง อย่างแรกก็คือซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้อันนี้คือได้ทุกคันแล้วก็2ช่วยดาว 10% ได้ทุกคัน3ก็คือแถม iPhone 12 Pro Max แต่ว่า iPhone 12 Pro Max ไม่ได้ทุกคันนะพี่ป๊อป
ต้องราคา 500,000 ขึ้นไปนะครับอ่ะโอเควันนี้ผมกับเจรินก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะโอเคครับเจรินจะมาวันพรุ่งนี้กี่โมง
ฮะ
พรุ่งนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้มาเวลาเดิมครับ
ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับนะถ้าสนใจรถโทรหาบ๊อบที่เบอร์
097-939-3944 ค่ะ
หรือ add ไลน์ที่
@POPKK
ครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเราสองคนตัวขอตัวลาไปก่อนเลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่าเลือกทีมงานป๊อปไอสามเหลี่ยมออโต้สวัสดี
สวัสดีครับ